คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็ สิบหก กรกฎาคม ทบทวนกันอีกรอบนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปง่ายๆครับ อาจารย์จะทิ้งภาพนิ่งไว้นะสามตัวบนสองตัวล่างที่ทำมาแล้ว ลงคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วเป็นคลิปแยก คลิปนี้จะเป็นคลิปรวมครับ สรุปนะครับ สิบหก กรกฎาคมวันนี้เลยนะ วันนี้ผลการออกจะออกช่วงบ่ายบ่ายสี่โมงแล้ว สามตัวบนเราได้เลขบินนะครับ กระทบชนร้อยสูตร หกห้าแปด เจ็ดหนึ่งสองสี่ นะ จากสูตรทั้งหมดที่เราคำนวณมาไม่กี่สูตรนะครับ ที่เห็นบนหน้าจอนี้ชุดเลขบน เราก็มาเทียบชนกัน แล้วก็จัดเรียบเรียงใหม่นะ ชุดเลขบนนะ ได้เป็นตัวเลขดังนี้แหละครับ เดี๋ยวจะทิ้งภาพนิ่งไว้ตอนท้ายนะ ส่วนสองตัวล่างก็เหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงของตัวล่าง สองตัวล่าง เพราะว่างวดที่แล้วเราเข้ามานะ สองตัวล่างเนี่ย เราได้เลขบินกระทบชนร้อยสูตรนี่ สามศูนย์ห้าสี่หนึ่งแปดแปดเก้า สามศูนย์ห้าสี่หนึ่งแปดเก้า แล้วพวกนี้ก็จะเป็นตัวสูตรเก่าเล่าใหม่ทั้งนั้นเลย สองชุดเลขล่างเนี่ย เพราะมันเข้ามางวดที่ผ่านมานะครับ มาเทียบชนกันกับสูตรคำนวณได้ต่อเนื่องไปนะ เราก็จะได้เป็นแผ่นนี้ แผ่นนี้ สองตัวล่าง นี่เราก็จะได้บินกระทบชนร้อยสูตรมา แต่อาจารย์เพิ่มเน้นตรงนี้หน่อยนะ เลขสี่กับเลขสามเนี่ย สี่แปดศูนย์สาม สี่แปดศูนย์สาม เนี่ย เอาชุดนี้ก่อนเลยเนี่ย โอเคนะครับ โอเค ให้ดูเลขล่างก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปแช่ภาพนิ่งไว้อย่างละหนึ่งนาทีเนาะ สองตัวล่างหนึ่งนาที แล้วก็สามตัวบนหนึ่งนาที พบกันใหม่คลิปหน้านะ ขอให้ท่านโชคดีวันนี้เฮงๆๆนะครับ สวัสดีครับ เนี่ยสองตัวล่างก่อนเนาะแป๊บนึงมาดูสามตัวบนครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย